ในเขตป่าลึก หมีสีน้ำตาลตัวเมียกำลังล่าเหยื่อ อันที่จริงมันเริ่มช้าไปหน่อย ปลาแซลมอนที่นี่แทบไม่เหลือแล้ว หมีสีน้ำตาลเป็นสัตว์บกขนาดใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น เจ้าตัวเมียตัวนี้ไม่ได้อยู่ลำพัง มันมีลูกสองตัวคอยตามไม่ห่าง พวกมันเป็นส่วนหนึ่งของประชากรหมีสีน้ำตาลที่หนาแน่นที่สุดในโลก แม่หมีไล่